ก้อย รัชวิน โพสต์ซึ้งหลังเจอเรื่องบีบหัวใจเกี่ยวกับน้องทะเล บีบหัวใจคนเป็นแม่สุดๆ เมื่อก้อยรัชวิน ที่ก่อนหน้านี้ออกมาเล่าเหตุการณ์ นาทีชีวิตลูกชาย น้องทะเล ชักและเหมือนหยุดหายใจไปต่อหน้าต่อตา ขณะที่สามี ตูนบอดี้สแลม ติดงานคอนเสิร์ตอยู่ที่ประเทศสวีเดน ล่าสุดก้อยรัชวินออกมาอัปเดตอาการน้องทะเล ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว หมอวินิจฉัยอาการและอนุญาตให้กลับบ้านได้ ซึ่งเหตุการณ์นี้เหมือนเป็นบททดสอบความเป็นแม่ครั้งยิ่งใหญ่ให้กับเธอ แม้ว่ากว่าจะผ่านด่านนี้มันไม่ง่ายเลย โดยได้ระบุว่า กลับบ้านเรากันนะครับตูดหมึก น้องเวลาคิดถึงหนูแย่แล้ว ขอบคุณทุกๆคน ทุกๆข้อความที่ส่งกำลังใจมาถึงครอบครัวเรานะคะ อยากให้รู้ว่าก้อยซาบซึ้งใจ และมันมีความหมายกับก้อยและพี่ตูนมากจริงๆ เวลามันอาจจะสั้นกว่าที่เราคิด ใช้ทุกวันที่มีความหมายกันนะคะ ท่ามกลางเหล่าแฟนคลับและคนในวงการเข้ามาส่งกำลังใจกันเพียบ ทางทีมข่าวขออวยพรให้น้องทะเลหายเร็วๆ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ